เผ็ดเผ็ดหอนหอนโอ้ขักสุดอันนี no ้วันนี้เขามีส้มตำเนาะส้มตำมะฮงเนาะเมื่อวานเราเฮ็ดส้มตำหมากหมากย่างวันนี้หมกม่วงวันนี้มะฮุ่งเด้อมะฮุ่งจะนี่มีมีซอสประเภทเนาะเขามียัางวันนี้มีส้มตำมะฮงใส่ยำๆเนาะ ผักนอกจุผักนอกจุจุผักนอกนี่นี่นี่เจียวสุ่มพรพันเผ็ดแนวนี้นี่อ๋อเัียวสุ่มใเว้าเลยอ๋อผักเนาครับสัมผัสเด้อะรับรับหรือเปล่าอืมอืมชอบไหสุดยอดสุดยอดอืม bong chú vắng uhm. ah, sụt mày ra, sống tăm mặt hùng naga phật ngọt cho mặt chim mặt sân mặt chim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  mặt ăn <coughs> ah, mặt chim อืมอืมโอเคคุณนายบอทันกินนันเจียวพักนอกจุยาฟ้าวไต้ลวดซาดความแซ่บกระชุ่นยอดแล้วเนาะอืมอืม,อม,อม,อม ลกลิอยากให้มันแซบนะคำใหญ่ๆรสจุ๊บเนี่ยนี่งับระดับอันสาวแพนเค้กมาคบเอือให้กินเนอะพี่น้องเดี๋ยวมูเพื่อนสามารถติดตามได้นะทางซองยูทูบเบนออฟฟิเชียลนะแล้วก็ทางเพจอเอ,อ่อวอนอเดช วันนั้ดัช์เพจของซูปเปอร์เบนด์นะติดตามได้กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะอืมสับครับอันนี้พักนเน่าเนาะโอ้คืออัา <c oughs> เลยวันนี้เผ็ด <c oughs> เผ็ดฮ <c oughs> อนฮอนอีก បាទភាសាបោះគេហៅអឺនបាស្រៈស្រៈណាអក្សរខ្ញុំតូអរស្រៈស្រៈបោះអងាប់លេហឺហឺសាប់ងាសឡើងប៉ានិល្អជອດល្អ สูตรเนี่ยแหละถึกสูตรหละผ่านการคนวิเคราะห์เจอการ <c oughs> สูตรใหม่ผนะักผักนอกจุกับน้ำจิม้มผักนอกนี่มีวิตามินวิตามินสูง <c oughs> บำรุงหัวใจทังมันจะอยู่ทังดินเนาะ <c oughs> แต่วิตามินมันสูงเลยผ <c oughs> ักนอกนี่เป็นผักที่ว่ามันอยู่ตาม <c oughs> พื้นดิน อยู่ตาำนหน้าดินบวแมนพื้นดินแต่ว่าวิตามินเอเม่นวิตามินมันสูมมันสีมนมนคลมล้างกับบวมเนาะมันคมแบบมีวิตามินคมแบบคมว่านแ่บโอ้ยเอ ทุดยออยฮ็ด <c oughs> เวียกทำงานกันอยูน่นี้กินกันอยนู่นี้นาะพี่น้องนะวันนี้ก็พักเบ,บรกกินสมตำแสบๆจำไง้อ๋ออือ การันตีเนาะพี่น้องเนาะเครดิซิมฟีมือมิสเตอร์สมบัติในทัวร์ลืมทางกระบ,บาดบัวสนอืมนั่นนั่นนั่คันว่าโอ้แสบแสบคันว่า,วาสาวมากินนี่ ยันบูทากับเหือนเนคือกับบานบานัวอะรเนาะพ่อ,อย่างขนาะสะพอนกิจบันน้กับมาแล้วกับ,บราไเอาไอาไ้ไหมคนในห้ามออกคนออกห้ามเข้าเข้ามาแล้วกับบรไยเดีอย นี้เป็นช่วงล็อกดาวน์อยู่เหือนอยู่แต่เหือนกินกับกินไปใส่มาใส่บ่ได้สิ่งที่เห็ดได้ก็คือกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินก็เลยหากิจกรรมกินเนวได้ให้มันแซบเวลาเราอยู่เหือนเบื่อเรากินเนวนี้เขาว่าอืมืมบุหัวสิเมดบอลหนี่ แน่นอนมันแน่นอนตายของแซ่บเนี่ยอย่างไรต้องให้หมดอืมสุดยอดอไปเดยแซบแซ่บพี่น้องเฮือแตะเฮือแตนบอเซตเลยความมันแซ่บ <โ vind. S 2> อืมอ <LS Yap. S 2> ืม <ary> กินอยู่คนเดียวฟังนะถึงมันเซเม้นแต่มันก็หอมเอาอ, <c oughs> อร่อยเอ้ยป้าปลาแซบแซบเพื่อนๆใจแซบต้องกินอันนี้ กนอันนี้ใส่เข้าไปเลยอืม lam cái kia nè sau vô rộng tầm ruy rồi rồi nha so, wo, pe pe nhai bọn lam bón, lam sơm mát mhm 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 มไม่หมดไม่เลิกว่าดต้องเอาให้หมดเขาที่รถจักกายหน้าบ้านก็เบิร์นยังไงคุณแม่มมมสาวน้อยเรายำเบิร์นเหาอคุณจิ้งเดินามากินเบียร์ไปเสองงาน โอน้ำมืมน้ำเฮ้น้ำเฮ้น้ำ e น้ำ e ฮ้น้ำเฮ้ e r เฮน้เนเฮ้น้ำ้น้นนน้นนนเนน้ Ô, oh, hôm qua ăn kim chét, rồi, đi nang hay anh một mình. Nè, câu cuối cùng rồi, anh em Ok. Bye bye. Lem có này có xe đây đó. Thank you so much.